กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด หกจุดเก้า หน้า ยี่สิบเจ็ด หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง บทที่ หก เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะครับ ฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ทุกๆคนที่เข้ามา ชมคลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รัวๆกันด้วยนะครับ แบบฝึกหัด หกจุดเก้า นะครับ หน้า ยี่สิบเจ็ด หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ป .หก เล่ม สอง นะครับ สร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนด อย่าลืมเขียนรูปคร่าวๆก่อนด้วยนะ ก่อนจะสร้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง สามเหลี่ยม ซี ดี อี มีที่มีด้านยาว ด้าน ดี อี ยาว หกจุดห้า เซนติเมตร ด้านมุม ซี ดี อี มีขนาด หกสิบห้า องศา และมุม ซี อี ดี มีขนาด สี่สิบห้า องศา นะครับ ไปดูวิธีการในการสร้างรูปสามเหลี่ยม ซี ดี อี ก่อนอื่นเลยสร้างด้าน ดี อี ยาว หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า อยู่ตรงนี้ก็ลากเส้นมาเลยจากศูนย์มาหา หกจุดห้า นะครับ ได้จุดสองจุด เสร็จแล้วเขาบอกมุมมาให้สองมุมนะครับ มุมที่หนึ่งมุม ซี ดี อี อ่ะ ให้ ตัวนี้เป็น D ตัวนี้เป็น E นะครับ มุม ซี ดี อี ก็คือมุม D นั่นเอง มุม D ตรงนี้กลาง เท่าไหร่ครับ หกสิบห้า องศานะครับ เราก็เอาไม้ครึ่งวงกลมมาทาบเลยนะครับ ให้จุดนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ ให้จุดนี้ทับกับจุด D นะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้ทับกับ เส้นศูนย์องศานะครับเขาบอกว่ากลาง หกสิบห้า เราก็นับวงมา หกสิบห้า นะครับ หกสิบ หกสิบห้า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือมุม หกสิบห้า องศา นะครับ เพื่อ ให้เห็นชัดเจนนะครับ เราจะลากเส้นสีแดงเอาไว้ เป็นเส้นประนะครับ โดยให้ผ่านจุดนะครับ ที่เราหาเมื่อกี้ หกสิบห้า องศานะครับ เป็นเส้นประไว้ก่อนนะครับ ต่อไปมุม ซี อี ดี นะครับ คือมุม E ก็กลาง สี่สิบห้า องศานะครับ ก็เอามาวัดที่มุมด้านนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ ย้ำนะครับ ตรงนี้ให้ ทับจุดกึ่งกลางนะครับ เส้นตั้งฉากตัวนี้แล้วก็เส้นศูนย์องศาทับกับเส้นที่เราวาดไว้ที่แรก สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงวงในนะครับ สี่สิบห้า ก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุด อ่ะเส้นนะครับจะต้องลากผ่านจุดสองจุดนี้ นะครับไม่เกี่ยวกับจุดนี้นะครับอันนี้คือสี่สิบห้าองศาต้องผ่านจุด E นะครับแล้วก็ผ่านเส้นที่เรา ผ่านจุดที่เราวัดมุมเอาไว้สี่สิบห้าองศาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะได้จุดตัดคือตรงนี้นะครับเราก็มาลากเส้น เพื่อสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงจุดตัดเลยนะครับปื๊ด ปื๊ดนะครับ ด้านนี้มุมนี้หกสิบห้าองศามุมนี้สี่สิบห้าองศา นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ใส่มุมที่เหลือมี D มี E มุมที่เหลือก็มุม สี่ จุด สี่ นะครับข้อที่หนึ่ง ข้อสอง สามเหลี่ยมบวน นะครับสามเหลี่ยมบวน ที่มุมนบวและนวบมีขนาดมุมละห้าสิบห้าองศาด้านบวยาวเจ็ดองศาอ่ายาวเจ็ดเซนติเมตรนะครับขออภัย พร้อมบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม นะครับข้อที่สองให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมด้วยอ่ะอันดับแรกหาเส้นบวนะครับยาวเจ็ดเซนติเมตรต้องมีเส้นก่อน นะครับต้องมีจุดสองจุดคือจุดต้นและจุดปลายเพื่อหามุมนะครับเขากำหนดมุมมาให้คือห้าสิบห้าองศาเหมือนกันอ่ะขยับลงมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไม่พอ เจ็ดองศาเจ็ดเซนติเมตรนะครับองศาอีกแล้วขออภัย นะครับเจ็ดเซนติเมตรอ่ะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมุม ทั้งซ้ายและขวาเท่ากันคือห้าสิบห้านะครับ อันนี้ก็นับมาให้ได้ห้าสิบห้าก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ลากเส้นประเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่ามันผ่าน จุดสองจุดนี้นะครับ คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับสองจุดนี้ ด้านขวานี่ก็กลางห้าสิบห้าองศาเหมือนกันนะครับ อันนี้ทับจุดนะครับแล้วก็เส้นศูนย์องศาก็ทับเส้นที่กำหนดเอาไว้ก็นับมาห้าสิบห้าวงในนะครับห้าสิบอยู่ตรงนี้ห้าสิบห้าก็จะอยู่ ตรงนี้นั่นเอง นะครับเราก็ มาลากเส้นปะเช่นเดียวกัน ให้ผ่านจุดนะครับ ให้ผ่านจุดสองจุดนี้นะครับ ก่อนจะไปลากเส้นจริงนะครับลากเส้นประก่อน ปุ๊บก็จะได้จุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาลากเส้นจริง เพื่อทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ปื๊ด ปื๊ดนะครับเขาบอกว่าเส้นบวนะครับแสดงว่าอันนี้คือบว ยาวเท่าไหร่ครับเจ็ดเซนติเมตร มุมที่เหลืออ่าด้านที่เหลือเอาให้มุมที่เหลือนั่นแหละครับบวนมีบวแล้วมุมนี้ก็ต้องเป็นน นะครับและเขาให้บอกด้วยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมบวนหรือบวนนะครับเป็น รูป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ มุมมันกลางห้าสิบห้า องศา นะครับสองมุมนี้ ห้าสิบห้าองศาเท่ากัน นะครับมุมที่ฐานสองมุมกลางเท่ากัน นะครับแสดงว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว นะครับเพราะคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ ด้านที่ฐาน มุมที่ฐาน สองมุมนี้จะยาวเท่ากันและด้านประกอบมุมยอดสองด้านนี้ก็ อ่ะขออภัยนะครับมุมที่ฐานจะกลางเท่ากันนะครับมุมซ้ายกับมุมขวาเนี่ยของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนหลังคาบ้าน จะกลางเท่ากันนะครับแล้วก็ ด้านประกอบมุมยอดก็จะยาวเท่ากันนะครับสองด้านนี้รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อที่สามรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว ห้าจุดสาม เซนติเมตรมุมที่ฐานมีขนาด ยี่สิบแปด องศาและ หนึ่งร้อยสิบสอง องศาพร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องสร้างฐานซึ่งเขากำหนดมาคือ ห้าจุดสาม เซนติเมตรนะครับห้าอยู่ตรงนี้ ห้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ ห้าจุดสาม นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ จุดนี้กับจุดนี้ ปื๊ด นะครับ มีมุมที่ฐาน ยี่สิบแปด องศาและ หนึ่งร้อยสิบสอง องศา แล้วแต่เราจะเอาด้านซ้ายด้านขวานะครับหนึ่งร้อยสิบสองกับยี่สิบแปดเนี่ยสมมติผมเอาด้านนี้ นะครับยี่สิบแปด ก็วัดมายี่สิบอันนี้สามสิบ ยี่สิบแปดก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ลากเส้นประเอาไว้ก่อน นะครับให้มันผ่านจุดสองจุด เพื่อให้มันได้ขนาดของมุมตามที่ โจทย์กำหนดนะครับ ปึ๊บผ่านจุดนี้ด้วยและอีกด้านหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบสององศา ก็วัดมาปื๊ดเก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ลากเส้นประ เช่นเดียวกันให้ผ่านจุด นะครับ อ่ะตรงนี้ยังไม่ผ่าน ยังไม่ตัดกันนะครับก็ลากต่อยาวไปเพื่อให้เส้นมันตัดกัน นะครับก็จะได้จุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาลากเส้นจริง ปื๊ดชึบ นะครับแล้วก็มาลากเส้นนี้ ให้เป็นตัดกันตรงนี้นะครับก็จะได้ เป็นรูปสามเหลี่ยมดังนี้นะครับโดยมุมนี้กลางยี่สิบแปดองศามุมนี้กลางหนึ่งร้อยสิบสององศา นะครับกำหนดให้เป็นรูปกำหนด ชื่อให้ด้วยนะครับ อ่า x y z ละกัน นะครับพร้อมบอกชนิดเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม x y z เป็น รูป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุม ป้าน นะครับเพราะมีมุมหนึ่งกลางเกินเก้าสิบองศาเราเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ็ม อาร์ ที โดยให้ด้าน อาร์ เอ็ม เป็นฐานด้าน เอ็ม ที เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก แสดงว่า รูปนี้มีมุมกี่องศาครับเก้าสิบองศานั่นเอง ยาวเก้าเซนติเมตรและ อาร์ ที เอ็ม มีขนาดสี่สิบองศา นะครับ ก่อนอื่นเลยสร้าง เอ็ม ที นะครับตัวที่พอจะรู้นะครับคือเก้าเซนติเมตรนะครับก็ลากมาก่อนเลยเก้าเซนติเมตร นะครับ อันนี้คือ เอ็ม ที ซึ่งเขาบอกว่า เอ็ม ที เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับแสดงว่ามุมข้างบนต้องเป็นมุมฉาก นะครับแต่เขาให้ด้าน อาร์ ที เอ็ม นะครับ อาร์ ที เอ็ม มุม อาร์ ที เอ็ม นะครับมุมนี้สี่สิบองศา เราก็วัดมุมนี้มาให้มันได้สี่สิบองศาก่อน ตรงไหนครับตรงนี้นะครับสี่สิบองศา สร้างเส้นประเอาไว้ก่อนนะครับ มุมด้านขวาตรงนี้ สี่สิบ องศา นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นเส้นประอยู่นะครับ เราไม่รู้ว่า ไอ้ความยาวด้านนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นมุมฉากหรือไม่นะครับ แต่เขากำหนดว่ามุมเนี้ย มันเป็นมุมฉากซึ่งมันกลาง เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนั้น มุมภายในจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามุมนี้ สี่สิบ นะครับ มุมนี้ เก้าสิบ สี่สิบ บวก เก้าสิบ บวกกับมุม M นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นจะหามุม M นะครับ เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สี่สิบ บวกกับ เก้าสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นมุม M มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ องศานะครับ เพราะนั้นสร้างมุมนี้ให้มันได้ ห้าสิบ องศาด้วย ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ชัวร์ๆอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็ลากให้มันมาตัดกัน เห็นไหมครับ มันไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือ สี่สิบ องศานะครับ มาวัดดูมุมนี้มันได้ เก้าสิบ ไหม เป็นไปตามที่โจทย์เขากำหนดหรือไม่นะครับ ถ้าเป็น เก้าสิบ องศาก็แสดงว่าถูกต้อง เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราต้องอาศัยคุณสมบัติตัวนี้นะครับ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็คือขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อย่าลืมนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับการนำไปใช้ในการสอบโอเน็ตด้วยนะครับ มุมนี้อ่ะ ขีดเส้นทึบก่อน ค่อยใส่ค่ามุมนะครับ ปื๊ด ด้านนี้ก็ ปื๊ด มุมนี้เท่าไหร่นะครับ มุมยอดข้างบนนี้ เก้าสิบ นะครับ มุมนี้ ห้าสิบ องศานั่นเองนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลา แล้วจะมาตอบคำถามให้นะครับ ทุกๆคำถามสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย